ยคุณปัญจมีภูนนอกปลัดอำเภอสูงเนิน ปอนิ่มก็ไหว้นะคะ คุณหญิงโมจำลองแสดงโดย ใช้คำว่าจำลองไหมคะดรยู องค์สมมุติหรือว่าใช้คำว่าจำลองคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดว่าจำลองหรือสมมุตินะคะจะไม่พูดว่าจำลองหรือสมมุติ เพราะว่าเราแค่ action ตรงหน้าปราสาท คุณหญิงโมแสดงโดยคุณแววตาบุญสูงเนิน รองประธาน รองปลัดเทศบาลตำบลกุดจิก ท่านรองก็ไหว้ นางสาวบุญเหลือ แสดงโดยคุณกัญญนัทเทียบหนูปลัดอำเภอสูงเนินปออิ่มก็ไหว้นะคะ หญิงกล้าแสดงโดย อันนี้อาจข้อมูลอาจจะไม่ถูกนะคะ เป็นทีมสาธารณสุขใช่ไหมคะค่ะ หญิงกล้าแสดงโดยทีมสาธารณสุขอำเภอสูงเนิน